นี้ด้วย
50 บาทครับคุณผู้ชม
50 บาทให้เยอะเลย เครื่องแน่นๆ จุก
เครื่องแน่นนะ
ๆยอด
มาดูตรงนี้
อันนี้เส้น
เส้นเล็กน้ำ
เล็กน้ำใส 40 บาทชามนี้
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
กี่ปีแล้วเนี่ย
10แล้วเหรอ
30 ปี
โอ้30 กว่าปี
ที่เนี้ย
โอ้โห36 ปี
ใส่ลูกชิ้นปลาแคะเกี๊ยวปลา
ครับ
โอะ ผักบุ้ง
เปิดขายวันไหนบ้างครับ
เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ครับ
อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์
ครับ
ตั้งแต่กี่โมงไปถึงกี่โมง
7 โมง
7 โมงเช้า
8 โมงอ่ะ8 โมง
7-8 โมงเนี่ยเนาะ ไปจนกว่าจะหมดใช่ไหมหรือว่า
จนกว่าจะหมด
จนกว่าจะหมดเนาะ โอ้ขายแค่เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์
สมัยก่อนบ่าย 2 โมงก็หมดแล้ว
อ๋อสมัยก่อนคนมันเยอะกว่านี้นะ
ตลาดมันเปิดกันเยอะ
อ๋อ
อุ้ยแต่หนูว่าเขาทำดีขึ้นเยอะนะว่าไม่มีที่ให้นั่งเยอะเลยข้างนอกอ่ะ
เรามีที่นั่งเยอะข้างล่าง
มีลูกชิ้นกุ้งมีกรอบ
อ๋อ
ลูกชิ้นกรอบโบราณ
ครับผมโอ้เครื่องเยอะนะ
จ้ะ
ก็อยู่ได้เพราะเรามีขาประจำ
อุ้ยไม่แต่คนเขาก็ชอบเขาก็มานั่งกินบรรยากาศริมน้ำ
คนก็ลงไม่ไหวแล้ว
จ้า
โอ้โหน่ากินจังเลย
แต่มันก็ไม่ค่อยมีคลื่นหรอก
จ้า
นี่เท่าไหร่ครับ
50 บาทครับ
50 บาทนะครับ
เอาต้มยำมันจะอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผม
เนี่ยในรูปเนี่ย
อืม เขาบอกเส้นเล็กน้ำ
ตรงปกครับ น้ำ
เส้นเล็กน้ำ
ไม่ยำนะ
ไม่ยำไม่ยำ
เล็กน้ำ พริกถั่วเราทำเองหมดนะครับ
ทำเองหมดเลยใช่ไหมโอ้โหดีจังเลย นี่นะคุณผู้ชมเครื่อง
เราเลือกมา
ครับผม
ของจะหมดแล้ว
เครื่องในเลยเราทำสะอาด
โอ้ ครับ
เรารับออกร้านอยู่ทุกอาทิตย์อ่ะ
รับออกร้านด้วยใช่ไหมครับอ๋อ
พรุ่งนี้เขาก็เอาไปเลี้ยงเด็กแจกอาจารย์
อืมเนี่ยนะอันนี้เท่าไหร่นะครับเนี่ย
นี่40 บาทค่ะ
40 บาทนะครับโอ้โห น้ำซุปอร่อยมากผมไม่ได้ปรุงเลยนะ ไม่ได้ปรุงเลยผมว่าพอดีนะ พอดีเลย